ป๊าดพี่น้องอาหารเช้ามื้อนี้
ตำบักถั่ว
มี
มา
แทบช็อกเลยครับ
ชิมดูนัววะ อืมแซ่บ ทอดกรอบๆแซ่บ
เก้าโมงทันหรอก
อืม ผู้เฒ่าเนาะ
อืม พี่น้อง
หอบเงินนั่นเนาะตำบักถั่วเนาะ
มาเมื่อใดบุ
แล้ว
อืม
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 กินแต่ซ่ามึงกินฟ้าว
หือ
กินซ่าๆ กดบอกเฮาถ้ากินแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาเนื้ออ่อน
มื้อใด
เดี๋ยวผมสิเอาแกงปลามาให้ได้ไหม
มื้อใด
มื้อนี้อะ อืมสุกอยู่ อืมเอาช้อนมาแหน่ล่ะเอาช้อนมาตักนะ มามากิน อืม อืม เออ อ้าวกิน เอาช้อนมาน่ะ อืม
อร่อยมาก
เข้ากันไหม มีแต่แนวใหม่ๆ
นี่โอ้ย
อุ้ยอันเดียวแม่มาสักไข่ซื่อ
แซ่บหลาย อืม <chuckles> ยัง
มันล้างอยู่ดอกมันปล่อยมันมันล้างดีดอกบักนี้
ใช้อีกเพื่อน
ใส่เอาใส่ไหมเอาอย่ามันเค็ม
บ่เค็ม ซอสแซ่บ
ใส่ไปใส่ เอากินก่อน ซ้ำนี่ก็รู้แล้ว
อ่ะ เบ็ดถึงบ่
ครับ
เอาจ้ำ
อืมอืมกินมัน
กิน
อืม ครับ
ทำตัวครับไข่ต้ม
มาพี่น้อง
เฮาก็ตำตำบักถั่วสู่พี่น้องกินนะเฮา
เพิ่นว่าคันอยากบอกเลยเพิ่นสิเอามาให้ อั่น
เหรอ
ซุมแม่น้องหมิว เอิ้นน้องใหม่
อืม
เอาไปให้สอด
นั่นนี่บ่
อืมเพิ่นเอามาให้
ครับ
เราเลี้ยงบ่
พ่อกับแม่ มันเป็นบ้านบ้านเพิ่นว่า แถวบ้านเพิ่นเฮ็ด
บ่เหม็นสาบเลย
หือ
บ่เหม็นสาบเลย
อยู่บุรีรัมย์
ทอดมันต้องแซ่บถ้าขัวมันเป็นจั่งใดบุกินแล้วติดคอ
น้องมิวบ่อยู่บุรีรัมย์
ไม่
โอ้แม่น้องไม้เท่านั้นแม่น้องมิว
ไม่ครับ
อ้าวเมื่อกี้เขาว่าแม่น้องมิว
<laughs> ไม่คือหมิว
จำสม
บุรีรัมย์น้องน้องไม้ตัว
ไม่ได้เอามา
ไม่ไม่เอามา
อืม
หมิวร้อยเอ็ด
อืม บ่มางานจริงๆมันมันปรนนิบัติผัวมันอยู่ จักถอดหนังถอดหยัง
ถ้ากินนำเขาน่ะถ้าเฮานี่เร็วเฮานี่งานหลายแต่เฮาเร็วตัวเสียเฮาโลด
อืม บ่มาหรอก สาวเขาปอดอืม
อ่ะ <laughs>
สามารถหาที่มันสุดดาครับ
เห็นเป็น
เอาอ้อมนี่อ้อมสุดที่รัก
อืม
ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
กูเห็นมันมีกับเขาคือดอก
เอาบ่เห็นตีนมันน่ะเขาจังเว้า เพราะว่าซุมนี้เว้าเว้าต้องเว้าให้ได้ยินเด้
อืม
เว้าลับหลังบ่ได้เด้ซุมนี้
อืม
โอ้ย ต้องเว้าให้ได้ยินเด้ เอาน้ำมึงเอาน้ำมึงมานำ
อืมจริง ป๊าด
อะไร
แกง
อิหยังอะแป้ง
แกงปลา
ปลาติงโตอย่าว่าให้มันเด้อบัดมึง
เออเออมันก็ดีปานนี่แหละจิก
อือ มึงหาบ่
มื้อแรกที่พามันไปกินชาบู
ขอน้ำมันสิลง
แต่ว่าพาไปได้บ่ได้ดอกเจ้หนุ่ยยันแล้วตาย
แม่น
เราหยัดลงหยัดลงมา
เราสิตายก่อนกำหนดอยู่เด้
ไม่ตายก่อนกำหนด กินแบบว่า
บ่แม่นว่ามึง
โอ้ยนั่งรถเว้นนั่งรถแล้วก็นั่ง
บ่มานั่งพี่มันตั้งสิได้กินนำกันถ้านั่งหามันไกล
อืม
เอาเอามาปลากับข้าวมาหลายแล้วมัน
อืม
ปื๊ด
อืม
นี่ส่วนบัดละเบ็ด ตอนไข่
คือคนแท้เปิดพัดลมไปนอ
อือแต่ว่าลงผู้ใดมัน
กูว่าสิบ่หอด
นั่นไหมเนี่ย
ปา
จิกลูกใส่
ดโธ่ กูก็เลย
จิกลูกใส่
จิกเอ้ยเกือบมึงอีกสามนาทีกูอิ่มละ
กับข้าวแม่มาหลายแท้บัด กูก็กินตำบักถั่วคือเก่าล่ะสูอือ บักอันนี้มันบ่กินหยังมันกินตำบักหุ่งแม่
มันแบบมันก็บ่บอกแล้วว่ามันสิเฮ็ดมา
มันเซอร์ไพรส์มึงน่ะ
อืม กูลองได้แล้วเด้อ
หึลอกได้หรอบ่
อืม คือว่า
อู้ระดับนี้แล้ว
โดนคู่เลยนะพ่อ
เพลงสิเก่าสิใหม่ก็เพลงเจ้าของแหม
ว่าขณะนี้ไปซุมื้อซุมื้อก็สินี่อยู่ดอก
อืม
มันก็สิมีท่อนลืมอยู่ล่ะมันเป็นไปบ่ได้ดอกที่บ่ลืม
มีมีมี
ลืมมึงก็อันนั้นเลยคุมเซิงเลย
อืม ออกงานแล้วอีผาก
แต่กิ๊กสร้างบักบวบอันนี้มันคิวไหม
ใช่
บ่หยัง
บักบวบเหลี่ยมมันคือ
เออแม่ก็บ่มัก
แม่น
บักบวบมันคือบักบวบบ้านเฮาแม่น
แม่นๆมันบ่คือแบบบักแม่นๆมันบ่แซ่บ
มันสิออกคิว
มาเด้อพี่น้องบาดนี้จักอิหยังตัวอิหยัง
ถ้าขอหลายกูกินบ่ถือแล้วมัน
คันมึงบอกมึงแกงปลากูก็บ่เอาแล้วเนี่ย
เอ้าก็เห็นโบสถ์ออมหนักหนาเนาะ
ผู้ใดออม
กลัว
นี่พ่อนี่ปลา
ปลาคือได้ปลาเนี่ยอ่อนแต่ว่าบ่ธรรมดาตัวนี้
มื้อวานเอาให้ยายหวานหมดเลยเด้ ได้ปลาเนื้ออ่อน
เขาก็มีผัวหาเนาะ
อืม
อืมเราก็จะกินมันก็
อืมมึงอยากกินมึงก็หาผัวตัว
มันบ่ค่อยรักกินผู้เดียวดอกอีนี่บ่ได้มันรักบ่ได้ดอก
อืม
เดี๋ยวพยาบาลมาก็ได้กิน
โอ้ยกูบ่มีผัวกูก็ได้กินคือกันล่ะเฮ้ยกูก็อยู่นำมึงแหละมึงสิให้กูไปเฮ็ดหยัง มึงมึงแต่
มาเด้อพี่น้อง
ทำเป็นยังไปเอาบักพริกอยู่
บักเขี้ย
ไอ้เหี้ย
คิดว่าบ่ทันโดน ก็ไปเอาถุงนึง
มันบอกเอามาเอามาหน่อยๆแหมมื้อวานบ่ได้ตำ
วันนี้ว่าจะไปงานอันนั้นไม่ได้ไปเลยนะครับ ไปงานศพ
มันเหลือไปบ่ายกับท่าน
อืมก็เป็นตาเมื่อยนั่นล่ะ
อืมมันก็เป็นตาเมีย
อืม
แต่ว่าไปเส้นงานกับแป๊บเดียวเนาะ
แม่น
อืม
ไปก็ไปสุดนี่ก็ได้เนาะ
บ่ายก็ไปแม่ก็ไปสู้นี่ก่อนนะ
อืม
บอกว่าอาจเตรียมตัวเลย ไปบ่เป็น
ที่บอกไว้แต่เมื่อวานนี่เด้
มึงเบิ่งก่อนว่าสิมาฮอดจักโมง
อืม
บอกว่าบอกถึงว่างานศพหยัง มันอันนี้มันไปบ่ายก็ได้ เราให้เราไปป่าเนาะ
โอ้ยว่าเขายังคนมีเกียรติเนาะ บ่แล้วง่ายเด้
แล้วไง
อ่านประวัติอยู่
แต่เพิ่นสิเอาออกไปเที่ยงล่ะคิดว่า
มา
อืม
แต่ว่าส่วนสิแล้วก็บ่ายสาม
พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ